ใกล้สู่ช่วงปลายปีแบบนี้นะคะ หลายคนก็เตรียมที่จะใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีผ่านกองทุน LTF และ RMF นะคะ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากนะคะ บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าเราอยากจะเลือกกองทุน LTF และ RMF ที่มีอยู่ในตลาดมากเหลือเกิน ให้เลือกจาก สอง ปัจจัยสำคัญ หนึ่ง ก็คือถือแล้วสบายใจ สอง ก็คือตรงกับเป้าหมายของชีวิตเรามากที่สุดค่ะ ในการสัมมนาโค้งสุดท้ายเคล็ดลับเด็ดเลือกกองทุน LTF RMF นะคะผู้บริหารจาก สี่ แห่งก็เห็นตรงกันว่าคนไทยส่วนใหญ่มีค่านิยมที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการลงทุนในกองทุนรวมหุ้นระยะยาว หรือ LTF และกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพหรือ RMF ที่มักจะรอในช่วงท้ายปีเพราะเชื่อว่าจะได้ราคาถูกที่สุดนะคะ แต่ที่จริงแล้วควรลงทุนแบบสม่ำเสมอตั้งแต่ต้นปีมากกว่า ในรูปแบบของการเฉลี่ยซื้อเท่ากันทุกเดือน และจะทำให้ต้นทุนเฉลี่ยในการซื้อกองทุนรวมต่ำกว่าราคาตลาด สุดท้ายแล้วก็เลยทำให้ผลตอบแทนดีกว่าที่จะรอจังหวะซื้อขายอีกด้วยนะคะ ในขณะที่อาจารย์สมจินต์ ศรไพศาลกรรมการผู้จัดการบลจ.ทหารไทยค่ะ แนะนำว่าหัวใจของการลงทุนก็คือต้องมีความรู้ความเข้าใจอย่างเพียงพอ จัดทัพและกลยุทธ์การลงทุนให้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งเอาไว้ และมีวินัยการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ โดยการลงทุนใน LTF และ RMF ถือเป็นเครื่องมือที่น่าสนใจที่ทุกคนควรใช้สิทธิ์เพื่อให้ได้รับผลตอบแทนที่ดีในอนาคต
ผมอยากให้ท่านใช้สิทธิ์เพราะว่าผมเชื่อว่า แม้ว่าเราใช้สิทธิ์ไปแล้วราคาจะตกลงบ้างประการที่หนึ่ง สิทธิประโยชน์ทางภาษีที่เราประหยัดได้นั้นก็เป็นเป็น cushion ที่ดีแล้วประการที่สองก็คือสิ่งสิทธิที่ท่านจะลงทุนนี้อย่าง LTF ก็อย่างน้อยเจ็ดปีเพราะฉะนั้นความผันผวนระหว่างทางอาจจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับก็อยากจะหนุนใจให้ได้เริ่มลงทุนนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นปีหน้าผมก็อยากจะให้ลองทดลองดูครับว่าถ้าหากว่าลงทุนแบบเฉลี่ยตั้งแต่ต้นปีไปให้มันแมทช์กับรายได้ที่ท่านเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกที่ ท่านลองพิจารณาดูครับ
ส่วนนายประภาส ตันพิบูลศักดิ์ประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนบลจ.ทาลิสนะคะแนะนำว่านักลงทุนควรใช้เครื่องมืออย่างเช่นการจัดอันดับกองทุนรวมของ Morningstar มาช่วยในการคัดเลือกกองทุนว่ากองทุนไหนที่ให้ผลตอบแทนได้ดีในช่วงที่ผ่านมา และควรเลือกกองทุนที่ผู้ลงทุนรู้สึกว่านโยบายการลงทุนและผลตอบแทนตอบโจทย์กับชีวิตมากที่สุด
หลักๆจริงๆก็ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าในแง่ของการลงทุนใน LTF RMF เนี่ยเป็นการลงทุนในในระยะยาวอยู่แล้วนะครับดังนั้นการที่จะต้อง คัดเลือกกองทุนที่สร้างผลตอบแทนดีในระยะยาว และเหมาะสมกับความเสี่ยงที่เรารับได้เนี่ยไอ้นี่เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ แทนที่จะไปเลือกกองทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดในแต่ละปีเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคำตอบที่ดีสำหรับท่านในระยะยาวนะครับดังนั้นก็สรุปได้ว่าก็คือ ถ้าหากว่าเรารับความเสี่ยงได้กลางๆดังนั้นการจัดสรรพอร์ตการลงทุนในหุ้นสัก สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดี และที่เหลือก็อาจจะไปอยู่ในพวกกองทุนตราสารหนี้อะไรต่างๆนะครับดังนั้นการจัด portfolio ก็จะเป็นกลยุทธ์การลงทุนที่ผมคิดว่าดีนะทุกทุกช่วงเวลาเลยครับ
ด้านนายสาห์รัช ชัฏสุวรรณผู้อำนวยการสายการตลาดบลจ.ทิสโก้ได้แนะนำนะคะว่าก่อนเลือกลงทุนผู้ลงทุนควรกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนว่ารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนและจึงเลือกกองทุนที่ตรงกับความต้องการของตนโดยแนะนำให้กระจายการลงทุนในหลากหลายเช่นเลือกกองทุนที่ลงทุนในหุ้นไทยร่วมกับกองทุนที่ลงทุนในหุ้นต่างประเทศรวมถึงกองทุนที่ลงทุนในหุ้นของบริษัทขนาดกลางเพื่อกระจายความเสี่ยงด้วย
ช่วงปลายปีก็คงมีเวลาเหลือไม่เยอะนะครับ ก็คิดว่าก็คง ตลาดหุ้นไทยก็คงจะอยู่ในเลเวลนี้คง sideway ไม่งั้นก็คงอาจจะรีรีรอไม่ได้แล้วนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ลงทุนหรือลงทุนยังไม่เต็มเนี่ยผมก็น่าจะพิจารณาลงทุนใน LTF ได้แล้ว ในส่วน RMF เนี่ยผมแนะนำว่าก็อาจจะด้วยความที่ RMF เนี่ยมีนโยบายการลงทุนที่หลากหลายกว่า ลงทุนได้หลาย asset class นะครับก็เราอาจจะมีการกระจายลงทุนไปในต่างประเทศบ้างนะครับ เพราะว่าหุ้นต่างประเทศเนี่ยก็มีโอกาสในการสร้างผลตอบแทนได้ได้ดีพอๆกับหุ้นไทย และมันก็ช่วยกระจายความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนด้วย นะครับ
นอกจากนี้นายกิติคุณธนรัตน์พัฒนกิจนักวิเคราะห์ของบริษัท Morningstar Research Thailand นะคะได้แนะนำ ห้า วิธีในการเลือกกองทุน LTF และ RMF ข้อแรกคือต้องดูที่ผลตอบแทนตั้งแต่ สาม ปีขึ้นไป ต่อมาคือความเสี่ยงและความผันผวนของกองทุนนั้นๆ พิจารณาพอร์ตโฟลิโอของแต่ละกองทุนรวมอย่างรอบคอบ พูดคุยกับผู้จัดการกองทุนว่าควรลงทุนตอบโจทย์สไตล์การลงทุนของเรามากน้อยแค่ไหน และสุดท้ายต้องบริหารต้นทุนทางการลงทุนเช่น ค่าธรรมเนียมต่างๆให้น้อยที่สุดด้วยค่ะ